ท่านพี่น้องมุสลิมผู้มีศรัทธาทุกท่านครับ ในหลักศรัทธายึดมั่นของเราทุกคนนั้น เราเชื่อมั่นว่าการที่เราได้มีชีวิตขึ้นมาอยู่บนโลกดุนยานี้เป็นไปตาม การสร้างกำหนดและก็พระประสงค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเราได้มีชีวิตขึ้นมาแล้วอยู่เนี่ย เราไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่เราอยู่ท่ามกลางการใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆที่พระองค์เราได้สร้างและกำหนดมาด้วย ถ้าหากว่าพระองค์ให้แต่ชีวิต โดยไม่ได้สร้างสิ่งอื่นๆเข้ามาประกอบแน่นอนว่าเราคงจะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้นะครับ สิ่งต่างๆที่พระองค์เราสร้างมานั้น จึงพบว่ามีคุณค่าและก็มีประโยชน์กับเราอย่างมากมาย ในการดำเนินชีวิตของเรา สิ่งเหล่านี้เราเรียกในภาษาอาหรับว่าเนียมะ นี่คำว่าเนียมะหรือชาวบ้านเรียกว่าเนียมัต เราก็เรียกทับศัพท์กัน ความหมายก็คือสิ่งที่มันมีคุณค่า เกิดจากความกรุณาของพระองค์ที่สร้างและก็ประทานสิ่งเหล่านั้นมาให้เรา เราจึงมีเนียมัตต่างๆเนี่ยอยู่รอบตัวเราอย่างมากมายที่เราได้ใช้ประโยชน์อยู่ สิ่งที่เรียกว่าเป็นเนียมัตอันยิ่งใหญ่ที่สุดในที่สำคัญที่สุดในการมีชีวิตของเราก็คือเนียมัตุลอิสลาม คือการที่พระองค์ให้เราเป็นมนุษย์แล้วก็มีศาสนาอิสลามมาเป็นแนวทาง ซึ่งจะทำให้มนุษย์นั้นเดินถูกทางไม่หลงไม่งมงายไม่หลงผิดแล้วก็เกิดประโยชน์กับตัวเอง ดังนั้นใครที่ไม่เอาเนียมัตุลอิสลามก็คือเอาแนวทางอิสลามมาใช้เนี่ยพระองค์จึงปฏิเสธว่าให้ดำเนินชีวิตไปอย่างไรพระองค์ก็ไม่ตอบรับในสิ่งที่เขาทำลงไปนะครับ นั่นก็คือที่พระองค์ได้ประกาศในกุรอานว่าวะมายาบตะกิกอยรออิสลามดีนันฟะลายุกบะลามินฮุ ซึ่งพระองค์ได้ประกาศไว้ว่าคนที่แสวงหาหรือว่าเอาการดำเนินชีวิตที่มันไม่ตรงอย่างอิสลามเนี่ยเอามาใช้ ไม่ตรงตรงไหนไม่ตรงทั้งอะกีดะห์เชื่ออะไรไปเชื่อสิ่งที่เหลวไหลงมงายซึ่งอิสลามไม่ได้สอนอย่างนี้ถือว่าไม่ตรง การดำเนินชีวิตที่ไม่มีอิบาดะห์เพราะศาสนาอิสลามกำหนดว่ามุสลิมเนี่ยมีการทำอิบาดะห์ถ้าหากว่าดำเนินชีวิตแต่ไม่มีอันนี้ก็ไม่ตรงตามแนวทางครับเรื่องฮาลาลเรื่องฮารอมและก็การใช้ชีวิตประจำวันถ้าไม่ตรง อย่างนี้ก็ถือว่าเอาแนวทางอื่นมาใช้ แล้วมันจะรู้กันวันไหนว่ามัน ไม่เกิดผลดีกับเรานะก็จะรู้วันที่เรากลับไปพบกับอัลเลาะห์และการสอบสวนและสิ่งต่างๆที่จะเกิด ประโยชน์กับเราว่า จะขึ้นในบัญชีว่าจะไปสู่ นรกหรือว่าสวรรค์นะวันนั้นเราจะเห็นว่าสิ่งที่เราได้ทำไปนั้นเป็นประโยชน์หรือว่าไม่เป็นประโยชน์นั่นเอง พอคนที่ดำเนินชีวิตแล้ววิถีชีวิตของเขาทั้งหลักศรัทธายึดมั่นการปฏิบัติทำอิบาดะห์การกินอยู่หลับนอนต่างๆไม่ตรงอย่างวิถีชีวิตที่อิสลามกำหนดไว้แล้วเนี่ย เมื่อนั้นนะพวกเราจึงประกาศต่อในอายะนี้ที่บอกว่าวะฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคอซิรีนเมื่อถึงวันอาคิเราะห์มาถึงวันที่จะตอบแทนสิ่งต่างๆแล้วเขาก็จะเป็นผู้ที่ขาดทุนโดยที่จะไม่ได้รับการตอบแทนใดๆเลยนะ เนียะมัตุอิสลามจึงถือว่าเป็นสำคัญที่สุดสำหรับคนมุสลิมทุกคนเขาจะต้องชูกรขอบคุณที่เราได้ให้เขาเป็นมุสลิมเขาได้มีคำสอนที่ดีๆมาเป็นแนวทางนะครับ หลังจากนั้นก็ยังมีสิ่งที่เป็นเนียะมัตเป็นความกรุณาโปรดปรานที่พระองค์เราได้ให้มาอย่างมีคุณค่าเนี่ยอีกมากมายรอบตัวเรานะที่อีกมากมายเนี่ยมีเยอะ แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ย้ำว่ามันมีอยู่สองอย่างที่คนเป็นจำนวนมากละเลยไม่เห็นคุณค่าของมันนะครับนั่นก็คือท่านนบีได้สอนไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่าเนี่ยมาตานิมักบูนุนฟีฮิมา โดยท่านนบีบอกว่ามันมีอยู่สองอย่างที่มีคุณค่ามาก แต่ว่าคนจำนวนมากทั่วไปนั้นละเลยไม่สนใจหรือว่าไม่รู้คุณค่าของมัน สองอย่างที่ว่านี้ก็คืออัสซิฮะตุ การมีสุขภาพที่แข็งแรงที่ดี วัลฟารอกและการมีเวลาที่ว่าง มีเวลาว่างพอที่จะทำอะไรได้ สองอย่างนี้เราจะเห็นว่ามนุษย์ได้ละเลย และท่านนบีก็เตือนสติอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่เรามีสุขภาพดีเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่เริ่มตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กเนี่ยก็มีสุขภาพดี และช่วงที่มีสุขภาพดีเนี่ยวิ่งเล่นได้นะไปเรียนได้นะแต่ถ้าหากว่าช่วงที่มีสุขภาพดีนั้นไม่ทำนะไม่เรียน ช่วงที่มีสุขภาพดีไม่ทำอิบาดะห์ไม่ละหมาดไม่ถือศีลอด นี่อย่างนี้ถือว่าละเลยแล้วก็ผ่านไปนะและที่ซ้ำร้ายยิ่งกว่านั้นสำหรับเด็กปัจจุบันนี้ก็คือว่าสุขภาพที่ดีทำให้เสียเร็ว นะไม่ถนอมไม่รักษานะที่จะเสียเร็วด้วยอะไรด้วยสิ่งที่มันบั่นทอนสุขภาพทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดสิ่งมึนเมานะสิ่งต่างๆเนี่ยนอกจากจะไม่ถนอมสิ่งที่เราให้มาแล้วเนี่ยยังเร่งด้วยการเอาสิ่งเลวร้ายเข้าตัวนะซึ่งถ้าหากว่าเริ่มแต่เด็ก ก็แน่นอนว่าสุขภาพที่ว่าอันดีๆเนี่ยก็จะอายุสั้นลงนะครับ คนที่เป็นผู้ใหญ่ก็เช่นกันจะเห็นคุณค่าตอนที่เลยเวลาไปแล้ว เลยเวลาไปแล้วนะครับดังนั้นเรื่องของสุขภาพเนี่ยอัลเลาะห์จึงทดสอบว่า บนพื้นฐานเดิมที่ทุกคนเนี่ยแข็งแรงมีสุขภาพดีแต่ในบางครั้งบางเวลาเนี่ยแต่ละคนก็จะประสบกับความเจ็บป่วยนะซึ่งมีหมดทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะไม่มีใครที่เกิดมาแล้วไม่เป็นไรเลย เมื่อเป็นปุ๊บเนี่ยเมื่อนั้นแหละยามที่เราไม่สบายเราจะนึกถึงวันที่เราสบายดีนะเพื่ออะไรเพื่อเตือนสติ เตือนเรานะครับว่าในขณะที่เรามีสุขภาพดีนั้นเราก็จะนึกถึงเราจะลืมไปแต่พอวันที่เราป่วยนี่แหละเราจะนึกถึงว่าสุขภาพดีมันมีคุณค่าอย่างไรนะครับ สิ่งที่มันแฝงมาจากในคำว่ามีสุขภาพดีก็คือว่าเมื่อสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงแล้วเราทำอะไร นะเราก่อความเดือดร้อนไปวันๆหนึ่งนะหรือว่าอะไรอย่างเช่นที่เราเห็นเขาทำกันนะว่าวันๆไม่มีอะไรเอาแต่ทำสิ่งที่มันนะทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะด้วยความสนุกสนานด้วยความคึกคะนองอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะถือว่าใช้สุขภาพที่ดีที่แข็งแรงไปในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ท่านนบีจึงได้เตือนว่าเวลาวันสอบสวนเนี่ยสองเท้าไม่หนีไปไหนไม่เดินไปไหนนั่นก็คือหนีไม่พ้น คำที่ท่านนบีพูดว่าสองเท้าไม่ขยับไปไหนเนี่ยคือจะหนีก็หนีไม่ได้เพราะอัลลอฮ์จะต้องถามว่าชีวิตที่เกิดมาตอนจะมีกำลังแข็งแรงมีเป็นช่วงเป็นวัยหนุ่มวัยสาวเนี่ยทำอะไรลงไปบ้างนะแล้วเราจะเอาอะไรไปตอบกับพระองค์นะต่อให้ตอบอย่างโกหกว่าทำดีทุกสิ่งทุกอย่างแต่หลักฐานที่มาลาอิกะฮ์จดมันก็ฟ้อง มือเท้าที่ทำลงไปมันก็ฟ้องหมดนะครับ อย่างที่สองนั่นก็คืออัลฟารอกซึ่งหมายถึงเวลาว่างนะซึ่งทุกคนเนี่ยมีเวลานะครับมีเวลาแต่ในยามที่ว่างแล้วเนี่ยจะทำอะไร นะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือทำสิ่งที่ไร้ประโยชน์ฆ่าเวลานะหลายคนชอบใช้คำว่าฆ่าเวลานะทำอะไรเนี่ยดูโทรทัศน์ไปดูไปฆ่าเวลาไปเดินเล่นฆ่าเวลาไปนะเวลาเป็นสิ่งมีค่าไม่ใช่ให้เรามาฆ่าเวลาหรือมาโยนทิ้งไปดังนั้นเราจะทำอะไรเราต้องนึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยคุ้มไหมกับเวลาที่เสียไปนะครับดังนั้นคนที่ใช้เวลาเพื่อเสียสละ จึงถือว่ามีคุณค่ามากมากเสียกว่าคนที่ทุ่มเทเสียสละด้วยเงินทองบางคนทำความดีด้วยทรัพย์สินเพราะเขามั่งมี เอาเงินบริจาคทำได้แต่บางคนที่ไม่มีถามว่ามีหนทางได้ผลบุญไหมมีนะด้วยการเสียสละเวลาของเขานี่แหละนะมาช่วยงานมาดูแลมาทำสิ่งที่มันเกิดประโยชน์กับศาสนาอันนี้ก็ถือว่าเขาได้ทุ่มเทเวลาของเขาเพราะฉะนั้นเวลาของแต่ละคนนั้นที่มีเมื่อผ่านไปแล้วเรียกกลับมาไม่ได้ เราจึงต้องดูว่าเวลาว่างของเราจะทำอะไรให้ดีที่สุดนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่นบีได้สอนว่าสองอย่างนี้ในบรรดาเนี่ยมัตต่างๆที่เราให้มาอย่างมากมายเนี่ยแต่สองอย่างนี้คนจะมองข้ามแล้วก็ละเลยนะครับ สิ่งอื่นๆที่เป็นเนียะมัตก็ยังมีอีกอย่างมากมายนะครับอย่างที่เราได้ ใช้ชีวิตกันอยู่แล้วก็เห็นกันอยู่ พอในช่วงอย่างนี้ 2-3 วันนี้เราก็ได้เห็นว่ามนุษย์ได้ใช้เนียะมัตอีกอย่างหนึ่งของเราไปในสิ่งที่ไร้ค่านั่นก็คือน้ำนะเพราะฉะนั้นตั้งแต่วัน2วันที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นชัดว่านะมนุษย์ได้ใช้ทรัพยากรที่เราให้มาเนี่ยไปอย่างไร้ประโยชน์นะไร้สตินะโดยที่ว่าไม่รู้ว่ามันจะหมดเปลืองไปสักเท่าไหร่ก็ตามเห็นแก่ความสนุกสนานเพียงอย่างเดียวนะครับแต่สำหรับมุสลิมถามว่าทำไมเราไม่ไปทำมันผิดอย่างไรเราถึงไม่ไปทำอย่างนั้นนะครับ ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งเนี่ยอาบน้ำละหมาดซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับอาบน้ำละหมาดที่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่ว่าปรากฏว่าซอฮาบะห์ท่านนั้นใช้น้ำเปลืองไปหน่อย ไม่ประหยัดน้ำท่านนบียังสอนว่านี่อะไรกันท่านอาบน้ำละหมาดด้วยน้ำเยอะอย่างนี้หรือ ท่านนบีจึงบอกว่าแม้แต่ใช้น้ำไปในสิ่งที่ถูกต้องก็ต้องประหยัดไม่ว่าข้างหน้าบ้านท่านจะเป็นแม่น้ำก็ตาม ไม่ใช่บอกว่ามีน้ำเยอะๆแล้วใช้ไปเลยเท่าไหร่ก็ได้ แต่ท่านนบียังสอนหลายคนมาวิพากษ์วิจารณ์ว่านบีอยู่ทะเลทรายก็เลยสอนให้ประหยัดน้ำถ้าเราอยู่ริมแม่น้ำเราคงไม่ต้องประหยัดใช่ไหมคำตอบก็คือไม่ใช่ นะเพราะท่านนบีบอกซอฮาบะห์ท่านนั้นว่าไงต่อให้ข้างหน้าบ้านท่านเป็นแม่น้ำท่านก็ต้องประหยัดและใช้น้ำอย่างคุ้มค่านะเพราะนี่คือเนียะมัตอันหนึ่งที่เราให้มาทุกคนรู้ดีว่าถ้าไม่มีน้ำเราอยู่ไม่ได้ ถ้าแห้งแล้งขึ้นมาเราเดือดร้อนนะแต่วันนี้เรามีน้ำไว้ราดถนนเปียกเป็นวันๆนะแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะ ใช้น้ำไปในทางที่มันเกิดประโยชน์หรือเปล่าเห็นแก่ความสนุกสนานอย่างเดียวนะไม่ใช่ไปลบหลู่ประเพณีนะครับแต่ว่าเรานึกย้อนไปซิว่ารุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราที่เขามีประเพณีเนี่ยเขารดน้ำกันถนนเปียกอย่างนี้ไหม นะเขาอาจจะไปรดน้ำผู้ใหญ่ซึ่งถือว่าการให้เกียรตินะรดที่มือรดที่ตัวนิดๆหน่อยๆใส่น้ำหอมพรมให้มันหอมสดชื่นเขาทำกันแค่นั้นนะแต่วันนี้ถนนทั้งสายเปียกหมดนะ บางคนบอกว่า น้ำไม่ได้อยู่ใกล้แม่น้ำก็อะไรเปิดก๊อกน้ำประปา ไร้สติไม่คิดว่าบิลค่าไฟค่าน้ำจะเท่าไหร่ปั๊มขึ้นมานะ ใช้เครื่องปั๊มปั๊มเข้ามาใช้ทั้งน้ำใช้ทั้งไฟ นะซึ่งนี่เราจะเห็นเลยว่า เนียะมัตของเราที่ให้มานั้นใช้ไปอย่างไม่ถูกทางแล้วถามว่าเมื่อมันไร้สติอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะไปเอาอย่างได้ไหม ทำไมคนมุสลิมจึงไม่ออกไปเล่นเพราะเขารู้คุณค่ารู้ในคำสอนนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่เราจะทำให้เราได้เห็นคุณค่าของคำสอนของศาสนาอิสลามว่าเวลาสิ่งต่างๆที่เราให้มาเราจะต้องใช้อย่างคุ้มค่าอย่างประหยัดอย่างรู้จักที่ จะใช้นะครับอิสลามไม่ได้สอนให้ขี้เหนียวนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าต้องปิดให้หมดน้ำไฟ จะกินจะอยู่ต้องประหยัดขี้เหนียวให้หมดไม่ใช่ นะถ้าใช้ไปในสิ่งที่ถูกเนี่ยจะหมดเท่าไหร่ไม่เป็นไร นะอย่างเช่นท่านนบีปูผ้าแล้วบอกว่าใครจะบริจาคนะอบูบักรบอกว่าให้หมดตัวเลยนะท่านนบีไม่ได้ว่าวักฟุ่มเฟือย นะให้หมดตัวเลยได้ นะมีอินทผลัมเยอะจะบริจาคให้ทั้งหมดได้ นะครับแต่ถ้าใช้ผิดที่ผิดวิธีเนี่ยต่อให้นิดเดียวก็มีบาปนะภูเขาที่อยู่บน มีก้อนหินเนี่ยมากมายอ่ะนะเราไปแกะมาสักก้อนหนึ่งจากภูเขาเนี่ยก้อนหินเล็กๆเนี่ยแต่เอามาทำเป็นรูปเจเวตไว้บูชาเนี่ย ไม่ต้องเอามาทั้งภูเขาหรอกเอามาก้อนเดียวก็บาปแล้ว ต้นไม้ลองไปโค่นเอาสักต้นหนึ่งแกะสลักเอาไม้นิดเดียวมาทำไอ้รูปเจเวต ก็บาปแล้ว นะแต่ถ้าหากว่าเอามาทั้งภูเขาแต่เอามาทำสิ่งที่ถูกไม่เป็นไร นะครับเพราะนั้นอยู่ที่เอามาใช้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าหลายคนถามว่าทำไมเราจึงออกไปเล่นไปสนุกอย่างนั้นไม่ได้อิสลามสอนให้ซึมเศร้าไม่ให้สนุกสนานอย่างนั้นหรือคำตอบก็คือไม่ใช่แต่อิสลามสอนให้รู้จักสนุกอย่างถูกวิธีแล้วก็เล่นอย่างที่แม่นะดังนั้นเราเห็นว่าช่วงนี้ถนนหนทางเงียบเราไม่อยากออกไปไหนกันนะถามว่าทำไมอ่ะเบื่อขี้เกียจโดนสาดน้ำนะเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่การเล่นอย่างถูกต้องและมันแฝงไว้บนพื้นฐานของความสนุกที่ได้กลั่นแกล้งคนอื่นนะโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนนะว่าถ้าคนเขาจะไปธุระเขาจะไปทำอะไรบางอย่างที่เขามีเรื่องเขาเนี่ยแต่เขาจะต้องมาเสื้อผ้าเปียกปอนเลอะเทอะเนี่ยมันเรื่องอะไรก็เบื้องพื้นฐานของการแกล้งกันแล้วมันสนุกนะซึ่งอิสลามไม่ได้สอนงั้นท่านนบีบอกว่าลาดอรอวาลาดีรอนะอยู่ร่วมกันเนี่ยอย่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนี่คือท่านนบี ได้สอนเอาไว้อย่างนี้นะครับ นั่นนี่คือเนียะมัตุลอิสลามว่าเราเป็นมุสลิมเนี่ยเราเดินถูกทางวันนี้เราจะมองว่าแหมเรานี่มันเสียเปรียบไม่ได้สนุกเหมือนคนอื่นเขาเลยนะไม่ได้ออกไป ทำอะไรให้มันสดชื่นให้มันสนุกสนานเหมือนคนอื่นครับไม่ต้องไปเสียใจครับเพราะเราอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องนะเราคงจะดีใจนะถ้าเราไม่ได้ถูกบันทึกชื่อโดยมาลายกาว่าเป็นผู้หนึ่งที่มาเผาผลาญมาทำลายเนียะมัตของเรามาทำลายทรัพยากรที่เราได้ให้มนุษย์มาใช้เนี่ยและเราไม่ได้เป็นผู้ไปทำลายเราน่าจะภาคภูมิใจว่าเราเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนที่ได้ตั้งคำถามว่าทำไมเราจึงไปทำเหมือนอย่างเขาไม่ได้นะแล้วก็หลายคนก็ได้ให้คำตอบว่าไม่ให้ไปเลียนแบบไม่ให้ไป ทำเหมือนอย่างคน กลุ่มชนอื่นเขาทำกันอันนั้นก็เป็นคำตอบที่ถูกนะแต่ในรายละเอียดว่าไม่ไปเลียนแบบเขาเพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าเขาขาดสติเขาไร้ทิศทางเขาใช้สิ่งที่พระองค์เราได้ให้มาอย่างไม่เห็นแก่ถูกต้องและขณะเดียวกันก็แฝงไว้ด้วยการ ละเมิดทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นที่เขาสัญจรไปมาทำไมปีนี้จึงต้องประกาศว่าถนนสายภายในเมืองห้ามเล่น ทั้งๆที่เมื่อก่อนเล่นได้ถ้ามันดีงามมันสนุกสนานแล้วมันก่อให้เกิดประโยชน์คงไม่ห้ามหรอก นะแต่ทำไมปีนี้ต้องกำหนดสายนู้นห้ามเข้าสายนี้ห้ามเข้าเพราะอะไรเพราะที่ผ่านมาคนจะตายอยู่ในรถก็ไปไม่ได้เพราะไอ้พวกบ้าเล่นน้ำ แล้วก็หยุด แล้วก็จอดแล้วก็ขวางถนนเอาไว้คนจะไปโรงพยาบาลไปไม่ได้คนจะไปทำธุระไปไม่ได้ กลับก็ไม่ได้ออกก็ไม่ได้คาอยู่อย่างนั้นแหละนี่หรือคือความถูกต้องนะครับเพราะนั้น วันนี้ทำไมต้องประกาศว่าถนนสายนู้นสายนี้เข้าไม่ได้ออกไปเล่นที่ทุ่งอื่นนู่นก็ใช่เพราะว่าอะไรเพราะการ เล่นแบบนี้มันไม่ถูกต้องมันแฝงไว้ด้วยความเดือดร้อนซึ่งศาสนาของเราท่านนบีห้ามอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้เห็นเราได้เปรียบเทียบในชีวิตสังคมที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจว่าเราจะยืนอยู่ข้างอิสลามต่อไปเราจะยึดมั่นในคำสอนอิสลามต่อไปว่านี่แหละถูกแล้วนะและก็ไม่ใช่ถูกเรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องอื่นๆอีกก็ถูกทั้งนั้นก็ขอให้เรานั้นได้เร่งที่จะพาตัวเราเนี่ยให้อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องแล้วก็คอยระมัดระวังอย่าได้ หลุดออกไปนอกแนวทางที่เรียกว่า อิสลามอันนี้เป็นอันขาดเพราะถ้าหลุดไปเมื่อไหร่นะเราบอกแล้วว่าวะฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคอซิรีจะต้องขาดทุนอย่างแน่นอนในวันที่พวกเราจะตอบแทนกับเรานั่นเองนะครับ อะกูลุกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรุฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม